น้ำท่วมขึ้นมาจะถึงรถแล้วจ้า เวลาฝนตกซอยนี่น่ะออกไปยากเด้อจ้ะต้องรอน้ำลดก่อนจั่งออกไปได้จ้ะ อย่างต่ำก็สองชั่วโมง น้ำลดจั่งออกไปไสได้ แต่บนบ้านบ่ท่วม แต่ว่าท่วมถึง ขึ้นมาถึงประตูรถจ้า เลิกเด้อจ้ะสิพาไปเบิ่ง ซอยนี้ว่าแต่ฝนตกน้ำท่วมทันทีเลยจ้ะลงไปไสก็บ่ได้ต้องรอให้น้ำลด ถ้าบ่ซั้น ผู้ใดมีรถมีลาเนี่ยค่ะก็น็อกจ้ะ เพราะว่าถนนมันต่ำจ้ะ ปรับปรุงได้ก็ เป็นคือเก่า เทศบาลเพิ่นก็มาเฮ็ดอยู่เดะจ้ะแต่ว่าก็เป็นคือเก่ามันมันแก้ไขบ่ได้เห็นบ่ รถจอดอยู่ไกลไกลแต่ละคันต้องเอาขึ้นที่สูงเลยจ้ะ เลิกเลิกเนี่ย ไปไสก็บ่ได้บ่กล้าลงไปหลายดอกจ้ะมันเลิกคักโอ๊ยมื้อนี้สิได้ออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางใดได้ง่ายบ่น้อพู้นน่ะ น้ำท่วมจั่งซี้เป็นมาแต่ใดจ้ะซอยนี้ พู้นน่ะ บ้านก็มีแต่หลังงามงามอยู่แต่ว่าหั้นน้ำท่วม สิไปไสมาไสก็ลำบาก ช่วงนี้มือถือก็เอาไปซ่อมเด้อจ้ะเลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเพราะว่ามือถือเอาไปซ่อม เหลือแต่เครื่องน้อยนะจ้ะ เครื่องเฮ็ด YouTube ก็เอาไปซ่อมอยู่เด้อจ้าเด้อ ถ่ายน้ำมาให้เบิ่ง มื้อนี้คือสิบ่ได้ออกง่ายดอกรออย่างต่ำก็สองชั่วโมง ให้น้ำลดก่อนจั่งสิออกไปไสมาไสได้ แต่ว่าก็โชคดีอยู่ที่ซื้อกับข้าวกับน้ำไว้หลายตุนใส่ตู้เย็นตู้หยังไว้ ช่วงหน้าฝนนี่จะลำบากจ้ะซอยนี่ เป็นแบบนี้แต่ใดเด้อจ้ะ แล้วก็ซอยบ้านตุ้มจันทิมาสิเป็นจั่งซี้ล่ะ สิเป็นแบบ ออกไปไสลำบากช่วงหน้าฝน สิไปเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังก็ลำบากต้องมารอแต่น้ำลดก่อนจั่งได้ออกไปจ้ะ พู้นแหล้ว ขึ้นมาฮอดรถพู้นเห็นบ่ พู้นน่ะ เอาเท่านี้ก่อนเด้อจ้ะฝนตกถ่ายหลายก็บ่ได้น้ำเข้ามือถือจ้า